นะแล้วก็เรื่องของต้นอ้อจะมีการฟ้องไอ้พวกหิวแสงเร็วๆนี้นะส่วนจะเป็นใครนั้น นะ ก็เดี๋ยวก็รู้นะพวกหิวแสง แสงจ้าอะไรแต่ละคนเนี่ยนะ หิวแสงเสร็จแล้วก็รับหมายศาลนะ มีอะไรบ้างเนี่ยน่าสนใจ จับ3เน็ตไอดอลโพสต์ชวนเล่นการพนันไอ้พวกนี้อาศัยความดังแล้วก็ไปทำชั่วนะชักชวนคนเล่นการพนันรับบริจาคเนี่ยเพจสำนักข่าวบางแห่งก็มีนะรับบริจาคไม่ทุกวันรับบริจาคครับให้บัญชีส่วนตัวของลูกน้อง เห็นได้ข่าวว่าคลิปละ300,000เพจดังเลย ลองไปดูนี่เพจไหนอะนะทำเป็นคลิปรับบริจาคช่วยหมาช่วยคนจรอะไรต่างมีแตะแปะเบอร์ลูกน้องตัวเอง นะครับเขาบอกคลิปละ300,000รายได้ดีกว่ารายงานข่าวนะครับผลตามก็เยอะด้วย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็มีข่าวพี่เดนะ ผู้กำกับแจง นักโทษชายถูกข่มขืนรับทำคดีล่าช้าเตรียมเร่งสัปดาห์หน้า นะอ๋อท่านผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีอันนี้ผมก็รู้จักท่านเนี่ยเป็นผู้กำกับคดีแตงโมนะ ชี้แจงกรณีทนายเจมส์โพสต์ข้อความระบุว่านักโทษชายเรือนจำบางขวางร้อง สภาทนายถูกเพื่อน อะไรอะนชชายนอนหลับข่มขืน คดีไม่คืบหน้า ก็ว่ากันไป นะ ว่ากันไปคดีไม่คืบหน้าก็ต้องกระตุ้นอ่ะ ถ้ากระตุ้นแล้วไม่ work ก็มาหาพี่เดพี่เดกระตุ้นให้พี่เดในทีมกระตุ้นเลย มีอะไรบ้างอ่ะ มีอะไรบ้างครับเยอะแยะไปหมดเลยวันๆ ฟังข่าวสารก็ฟังหูไว้หูพอบอกว่าใครปลอมวุฒินะก็อย่าเพิ่งเชื่อมันต้องตรวจสอบก่อนนะแล้วก็ไอ้พวกไอ้หิวแสงทั้งหลายที่ออกมาแฉวุฒิแฉอะไรต่างเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยเขาเรียกพวกเสือก นะครับอย่าไปเชื่ออะไรเยอะมันไม่ได้ไปตรวจสอบไม่ได้ไปอเมริกาไม่ได้ไปสิงคโปร์อะไรต่างมันดูจากพวก YouTube บ้างล่ะดูจาก Facebook บ้างแล้วมันก็บอกว่าผิดจริงผิดจริงทำตัวเป็นผู้พิพากษาเดี๋ยวมันก็จะโดนผู้พิพากษาตัวจริงตัดสินแล้วเร็วๆนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตามด้วยนะกดติดตามกดชื่นชอบกดชื่นชอบกดแชร์ให้พี่เดเป็นการเอาทรัพยากรธรรมชาติ นะครับเอาทรัพยากรธรรมชาติไปยกให้กับพวกนายทุนหรือเปล่าโดยเริ่มต้นตั้งแต่ยกให้กับเกษตรกรเกษตรกรก็ไปขายนักการเมืองนักการเมืองก็ไปขายนายทุนนายทุนก็ไปขายต่างชาติหรือเปล่าประเด็นแม่งมีอยู่แค่นี้ เขาเถียงกันอยู่แค่นี้พูดจาภาษาชาวบ้านแบบพี่เดง่ายๆไม่ต้องลีลาไม่ต้องเยอะง่ายๆก็คือว่า ไอ้แผนที่วันแมปหรือแผนที่ใหม่เนี่ยไอ้ที่ว่าไอ้แผนที่เดียวเนี่ย เป็นตัวชี้วัดว่าป่าจะหายไป200,000 กว่าไร่เนี่ยมันเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนไหมเป็นธรรมกับประเทศชาติไหมเรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นก็ไปวัดใจรัฐบาลว่า นะจะเฉือนป่าให้กับเกษตรกรเกษตรกรก็ไปให้นายทุนนายทุนก็ไปให้ อะไรต่างชาติต่อไปเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวต่างๆแม่งจะมีเฉพาะคนจีนฝรั่งอเมริกาเต็มไปหมดพม่า ทุกวันนี้เขาใหญ่แม่งก็นายทุนต่างชาติเต็ม กรุงเทพย่านสีลมย่านอะไรต่างๆแม่งก็เป็นของต่างชาติภูเก็ตก็ของต่างชาติพัทยาต่างชาติคือแหล่งท่องเที่ยวหรือที่ไหนแม่งเป็นเขตเศรษฐกิจ ต่างชาติแม่งซื้อหมดนะเพราะอะไรเพราะคนไทยไม่มีตังค์ซื้อ สถานการณ์แบบนี้เป็นแบบนี้เมื่อวานนี้ผมก็ได้คุยกับผู้บริหารสถาบันการเงินเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับกิจการอะไรต่างๆแม่งของต่างชาติหมดคอนโดที่ดินอะไรต่างแม่งตารางวาเท่าไหร่อ่ะ4 ล้านอย่างเงี้ยโอ้โหตารางวาเดียวในย่านสีลมสุขุมวิทอย่างเงี้ยคือคนไทยแม่งจะเอาเงินที่ไหนละ4 ล้าน ตายหา 2-3 รอบยังไม่ได้สักล้านหลายๆคน ตายแล้วตายตายอีกอ่ะ นี่พี่เดชพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ นะครับเข้าใจนะ ชัดเจนนะจุกรู นะครับ สบายสบายนะครับข่าวลุงพลนะครับลุงพลป้าแตนก็คดีอยู่ในชั้นอุทธรณ์ก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็รอจนกว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินลุงพลป้าแตน นะตอนนี้ก็จบไปแล้วแสงเสริงไม่มีแล้วลุงพลทำมาหากินก็ยาก การจะรักษาแสงไว้ให้อยู่ตลอดไปนี่แม่งไม่ใช่ง่ายนะอย่างพี่เดชแสงแม่งจ้าเลยทุกวันเนี้ย เดี๋ยวคดีนั้นคดีนี้มาเอาพอแสงนี้หมดก็แสงไปมาบางคนแม่งก็อิจฉาริษยาพี่เดแม่งแสงจ้าเลยบางคนก็บอกพี่เดแม่งหิวแสงไม่เป็นไรหรอก นะครับไม่เป็นไรไม่มีความผิดหรอกการหิวแสง เราไม่ได้ทำชั่วแสงมาทุกวันนะครับสบายๆนะครับ จุกรู อะไรเนี่ยจะเป็นให้ทั้งทนายเป็นทั้งประมงเลยอาจารย์เอาเรื่อง หมออะไรปลาหมอคางคกดำไม่รู้เรื่องเลยปลาหมออะไรเนี่ยดูเหมือนกันไม่สนใจอ่ะ ใครออกมาแฉเนี่ย คนบางคนแม่งก็แฉทุกเรื่องรู้ไปแม่งเสือกทุกเรื่อง รู้หมดปลาหมอวุฒิปลอมศาสตราจารย์ปลอมอะไร คีย์บอร์ดระเบิดอะไรมันรู้หมดคนบางคนเก่งนะพวกนี้เขาเรียกว่าจบหลักสูตรมาหลักสูตรอัจฉริยะแม่งเรียนจบไม่รู้แม่งไปเรียนที่ไหนมารู้ทุกเรื่องหมด กระทงกาทะรู้หมดคนนี้นะ คนดูไลฟ์ลดลงเพราะแถลงข่าวเมื่อวานไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะขอบคุณมากนะครับอย่างน้อยๆก็ยังมีน้องมาดูสักคนหนึ่งนะครับไม่คือเราเนี่ยนะมาจัดรายการเราอย่าไปหวังเลยคนดูจะชอบไม่ชอบคือเรายืนพื้นเรา จุดยืนเราคืออะไร นะ เราอยากนำเสนออะไรก็นำเสนอไม่ต้องไปดูแล้วคนดูน้อยลงอะไร ผมไม่ได้เคยเก็บมาคิดเลยเพราะว่าผมไม่ได้มาจัดรายการหาแดกหาอะไรต่างๆ เพราะผมมีแดกมีกินอยู่แล้วไม่ต้องมาหาแดกผมก็มีอะไรก็มาพูดมาคุยอะไรใครชอบก็เข้าอะไรต่างๆใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแม่งชีวิตแม่งมีเสรีภาพจบ ไม่ต้องไปสนใจมาใครจะใครจะทัวร์มาลงมาแล้วก็แล้วแต่ตามสบายนะคุณพ่อนะครับ คิดถึงทนายครับจาก เลขาแพรรี่อ๋อครับแพรรี่นะคุณแพรรี่ก็เป็นคนน่ารักนะ ผมเคยเป็นให้คำปรึกษาคุณแพรรี่อยู่ยุคหนึ่งตอนที่เขาทะเลาะกับคุณอนันตชัยแพรรี่เป็นคนเก่งเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่รู้จริงเรื่องธรรมะ นะและคนที่ถ่ายทอดธรรมะได้อย่างดีและเป็นคนที่ปกป้องศาสนาน้องแพรรี่เป็นคนเก่งนะตอนนี้แกก็ทำธุรกิจขายทุเรียนอยู่ที่จันทบุรีผมก็เป็นคนแปดริ้วมันก็เป็นคนภาคตะวันออกเหมือนกัน นะครับ นะครับชอบพี่เดทนายสายซิ่งดูตลอดจ้าชื่นชม ทำเพื่อประชาชนได้ไหมครับ นะครับพี่เดทำถูกต้องแล้ว คนบางคล้าครับอ๋อนามสกุลคงเจริญนะครับคนดูไม่น้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเขาอยากจะบูลลี่เราอยากจะวิจารณ์ว่าเราดูน้อยให้เราเสียใจอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่เคยเสียใจนะเพราะผมเป็นคนหน้าด้าน นะเป็นคนหน้าด้านแล้วเป็นคนพิ้วใครจะพูดให้ผมเสียใจแล้วผมไม่สนใจหรอกเพราะว่าผมไม่เคยเก็บคำพูดใครมาคิดเลยผมฟังแต่เรื่องดีๆคิดบวก นะครับแค่นั้นเองไม่สนใจครับใครจะมาพูดอะไรนะครับ ชาวบ้านถามหาลุงอ๋อ บัญชีม้าเยอะจังใช่บัญชีม้าแม่งเยอะอ่ะแต่ตำรวจยังใช้บัญชีม้าเลย นะครับลูกน้องบิ๊กโจ๊กยังถูกกล่าวหาใช้บัญชีม้าแล้วคิดดู คือบัญชีม้าเนี่ยมันก็เป็นช่องทางในการทุจริตคอร์รัปชัน นะเป็นช่องทางในการทุจริตคอร์รัปชัน เลิฟลิลลี่ ชอบทนายพูดตรงดีนะครับ นะครับจุกรูจุกรูรักอาจารย์เดชาขอบคุณมากครับสบายๆรายการเรา ไม่ต้องไปอะไรโอ้โหสร้างภาพเราเป็นคนดีต้องยืนอยู่เคียงข้างอะไรอะไรไม่ต้องไปอะไรใครดีใครชั่วก็มาหาพี่เดได้ นะเพราะเรานะเราเป็นทนาย โจรมาจ้าง นะคนดีมาจ้างก็รับว่าความโจรก็รับหมดอ่ะมานะโจรนี่เงินดีใหญ่นะเพราะว่าอะไร นะเงินเยอะโจร นะครับสบายๆแต่เราจะไม่ทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดแค่นั้นไม่ทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำมันดำมาก็ดำไปแค่นั้นนะเราก็สู้คดีไปตามพยานหลักฐานทุกคดีหมอเกตลูกหมี แม่แตงโมนะคดีน้องแอมถูกกล่าวหาเรื่องไซยาไนด์คดีอะไรเสียต้นก็สู้คดีไปตามพยานหลักฐานแพ้ชนะศาลตัดสิน มันไม่ได้เกี่ยวกับจ้างทนายแล้วแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้อยู่ที่ทนายทนายเป็นแค่องค์ประกอบ บางคนบอกก็คนนี้เอาแพ้คดีผมมันอยู่ที่หลักฐานถ้าหลักฐานไปไม่ได้มึงจะเอาเทวดามาว่าความมึงก็แพ้ นะเพราะนั้นเวลาพูดพูดได้หมด นะอย่าเป็นคนแบบพูดแบบครึ่งเดียวโอ้โหแพ้ผมทุกคดีครับผมชนะหมดมันก็ต้องดูข้อเท็จจริงพยานหลักฐานในแต่ละคดีมันไปได้ไหมเหมือนผมเนี่ยผมฟ้องเนี่ยบางทีผมก็แพ้บางทีก็ชนะแต่ผมไม่ต้องมาโพสนะวันนี้ผมชนะแล้ววันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับไม่ใช่ผมไม่ต้องหรอกโอ้วันนี้ผมชนะอีกแล้วครับ เราดูแล้วเหมือนเรามีปมด้อยนะเราไม่ต้องบอกว่าชนะไม่ต้องบอกแพ้ไม่ต้องบอกเงียบๆไป ยิ่งแพ้ยิ่งเงียบๆเลยเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแพ้จุกรูคืออยู่กับความจริงคดีความฟ้องร้องกันในศาลไม่ว่าคดีอะไรเนี่ย จะแพ้ชนะอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้อยู่ที่ทนายทนายแค่เป็นคนแบบเหมือนคนผสมค็อกเทลนั่นแหละ ถ้าพยานหลักฐานไปไม่ได้ก็แพ้ ถามว่าผมเคยแพ้คดีมันเยอะแยะไปชนะมีไหมมีทั้งแพ้ชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ชนะก็มีแพ้ก็มีแม่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามันขึ้นอยู่หลักฐานไม่ได้ขึ้นว่าโอ้ทนายเก่งไม่เก่งแม่งไม่ได้เกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามรายการพี่เดย์แล้วเนี่ยแดกข้าวอย่าแดกหญ้า นะครับนะอย่าไปแดกหญ้าแดกข้าว นะครับเข้าใจไหมฮะ นะครับเข้าใจนะติดตามพี่เดย์เนี่ย Facebook YouTube TikTok ได้ทุกช่องทาง แต่ Twitter ก็มีแต่ไม่ค่อยเล่นเพราะแม่งเยอะเล่นไม่ไหวเยอะที่หายหลายแพลตฟอร์มเหมือนกัน อินสตาแกรมก็มีแต่ไม่มีเวลาอัพหรอกแม่งเยอะ